สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองกัน ซึ่งเราจะพบกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ในวิชานี้เป็นวิชาที่ว่าด้วยการประพฤติปฏิบัตินะครับ เหมือนเป็นวิชาศีลธรรมจริยธรรมในสมัยก่อน คราวแล้วเราได้เรียนนะครับเกี่ยวกับมารยาทนะครับความเป็นไทยนะมารยาทในการกราบ โทษทีนะครับมารยาทในการสนทนา มารยาทใน การรับประทานอาหาร ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็จะมาอยู่ เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะต้องเรียนในวันนี้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ซึ่งเราจะ ได้ประพฤติปฏิบัติซึ่งประเพณีที่เราจะได้มีขึ้นในวันนี้นะครับ วันนี้มีความสำคัญอย่างไรครับนักเรียนนะครับ วันที่มีการ แสดงปฐมเทศนาก็คือวันอะไรครับ วันอาสาฬหบูชาใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะต้องไปวัดไปเวียนเทียนกัน ซึ่ง ในช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้า อาจจะไม่มีการจัดนะครับ เราอาจจะไหว้พระสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้าน ก็ได้นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวครูขอแชร์นะครับ แชร์ข้อมูลก่อน อันนี้เป็นภาพรวมนะครับที่เราจะเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ มีอยู่ห้าหน่วยด้วยกันเรามาดูนะครับ เรื่องความเป็นไทย นะครับ เรื่องที่หนึ่งความเป็นไทย เรื่องที่สองรักชาติยึดมั่นในศาสนาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และเรื่องที่สามความเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และก็เรื่องที่สี่ความปรองดองสมานฉันท์สุดท้ายเรื่องที่ห้าความมีวินัยในตนเองนะครับ เรื่องนี้เราเรียนตั้งแต่ชั้นประถมจนถึง จบม หก เลยนะครับ มัธยมศึกษาปีที่หก ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีจะต้องปลูกฝังให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราครูเคยบอกว่าวิชานี้เป็นวิชาที่สำคัญที่สุดนะครับ เรียนง่ายที่สุดแต่ปฏิบัติยากที่สุดนักเรียนคงเข้าใจดีว่าทำไมถึงปฏิบัติยากที่สุดนะครับ นี่เรามาดูเรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะครับ คุณธรรมจริยธรรมพื้นฐานของสังคมไทยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Moral Basic Ethics of Thai Society นะครับ คุณธรรมพื้นฐานเราได้เรียนมาแล้วนะครับ มีมากมายที่เรียนผ่านมานะครับ ขยันอดทนประหยัดซื่อสัตย์นะก็เป็นคุณธรรมที่เราจะต้องมี นะครับในวันนี้เราจะมาเรียนนะครับ ความกตัญญูนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า gratitude นะครับ gratitude หรือ gratefulness นะ gratefulness หรือ thankfulness thank มาจากขอบคุณนั่นเองนะครับ การขอบคุณนี้ก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีอย่างหนึ่ง ซึ่ง เราจะต้องตอบแทนผู้มีพระคุณนะครับ เรียกว่ากตเวที กตัญญูคือรู้คุณกตเวทิตาก็คือ ตอบแทนคุณ กตัญญูอย่างเดียวไม่พอนะครับ จะต้องมีกตเวทิตาด้วยนะครับ การแสดงความกตัญญู showing gratitude นะครับ แสดงต่อใครบ้างต่อผู้มีพระคุณคือ บิดามารดาพ่อแม่ใช่ไหมครับ แล้วก็ ดูว่าต่อพ่อแม่เราทำยังไงบ้างครับเชื่อฟังคำสอนเชื่อฟังคือ obey นะ obey แบ่งเบาภาระหน้าที่นะครับ alleviate obligation นะครับแบ่งเบาภาระหน้าที่แล้วก็รักษาชื่อเสียงวงตระกูลนะครับ maintain family reputation นะ family คือครอบครัวครอบครัวคือวงตระกูลนั่นเองนะครับ maintain การรักษานะครับ อันนี้ก็คือปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณนะครับ benefactor ผู้มีพระคุณ benefactor อันนี้ครูจะพยายามบูรณาการภาษาอังกฤษให้เข้ากับวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ ให้เราได้ซึมซับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดย ธรรมชาตินะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้พบได้ผ่านคำศัพท์เราจึงไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษภาษาไทยเราได้สัมผัส ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบ้านเมืองเราก็ฟังเป็นภาษาไทยแต่ถ้าเราได้ซึมซับภาษาอังกฤษคำศัพท์ทีละนิดทีละนิดนะครับมันก็จะทำให้เราเรียนดีขึ้นซึ่งอนาคตในภาษาอังกฤษมีความสำคัญมากนะครับ ประเทศไทยนี้นะครับรู้ภาษาอังกฤษน้อยเพราะว่าไม่ใส่ใจหรือกระทรวงออกแบบหลักสูตรที่ไม่ค่อยสอดคล้องกับสังคมไทยนะครับควรที่จะบูรณาการนะครับแต่เขาก็บอกว่าให้บูรณาการภาษาอังกฤษหรือทุกวิชาให้มันอยู่ในวิชาหนึ่งหนึ่ง ให้มันมีหลากหลายซึ่งครูที่มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษก็มีน้อยจึงบูรณาการไม่ได้ซึ่งครูพอมีพื้นฐานได้บ้างจึงขอบูรณาการให้นักเรียนนะครับได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนะครับ เอออันนี้ต่อผู้มีพระคุณนะครับเชื่อฟังคำสอน การตอบแทนที่ดีที่สุดก็คือเป็นคนดีนะครับเป็นคนดีพ่อแม่เนี่ยอยากให้เราเป็นคนดีเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเป็นคนดี นะครับ ต่อมาต่อชาติบ้านเมืองนะครับ nation ก็คือชาติบ้านเมืองประเทศชาตินั่นเองนะครับเป็นพลเมืองดีนะครับ be good citizen นะ citizen citizen ก็แปลว่าพลเมืองนะครับ civic ก็แปลว่าพลเมืองเช่นกันนะครับ เป็นพลเมืองดีเราตอนนี้เรามาเรียนวิชาหน้าที่พลเมือง เจ้าจะทำให้เราเป็นพลเมืองดีได้เช่นกันนะครับ รู้รักสามัคคีความสามัคคีภาษาอังกฤษเรียกว่า unity นะครับ unity ความสมัครสมานสามัคคีไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับยอมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับพอใครมีความเห็นที่ไม่เหมือนกันเราก็จะไม่ทัวร์ลงนะซึ่งการทัวร์ลงนั้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีคนเราอยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายทางความคิดวัฒนธรรมความคิดเห็นก็ย่อมแตกต่างกันได้นะครับเราจะต้องไม่เอาความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่นะครับยอม ที่จะเสียสละรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะครับเอามารักษาทรัพยากรธรรมชาติและสาธารณสมบัตินะครับ Public property public property ก็คือสาธารณสมบัตินั่นเองส่วน ธรรมชาติคือ natural นะครับ natural resource ก็คือทรัพยากรธรรมชาติ natural อันนี้คือ ความกตัญญูซึ่งใน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ก็แบ่งเป็นสองก็คือต่อผู้มีพระคุณแล้วก็ต่อชาติบ้านเมืองนะครับเราจะต้องตระหนักแล้วก็นำไปปฏิบัติให้ได้นะครับก็จะได้ชื่อว่าเราเป็นคนดีคุณธรรมที่ บ่งบอกว่าเราเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีก็คือความกตัญญูกตเวทีนั่นเองนะครับคนไหนมีความกตัญญูก็ดูออกเลยว่าเป็นคนมี อ่าเป็นคนดีแล้วล่ะนักเรียนนะครับพ่อแม่อยากให้เรา อ่าเป็นคนดีนะครับเราการที่จะเป็นคนดีก็คือเชื่อฟังแล้วก็ตั้งใจเรียนนั่นเองนะครับต่อมาคุณธรรมข้อสองที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละนะครับความเอื้อเฟื้อก็คือการให้เสียสละคือการให้แต่ว่าระดับการให้มันต่างกันนะครับภาษาอังกฤษความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ generosity นะครับ ส่วนเสียสละ sacrifice sacrifice นะครับ การให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คือการแบ่งปันนะเทียบกับการเสียสละก็แบ่งปันเช่นกันต่างกันตรงไหนความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คือการให้ให้ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้แล้วเราไม่ไม่ค่อยจะเดือดร้อนอะไรนะครับแต่ว่าการเสียสละคือให้ในสิ่งที่เรา มีน้อยหรือไม่มีเลยคือเสียสละให้เขาให้และเราก็จะต้องเดือดร้อนเรียกว่าการเสียสละเป็นการบำเพ็ญตบะอย่างยิ่งแม้ภาษาอังกฤษก็ใช้คำศัพท์แยกจากกันนะครับเสียสละคือ sacrifice นั่นเองนะครับ เรามาดูว่าเราจะให้การช่วยเหลือคนอื่นยังไงนะครับ เราจะเสียสละยังไงนะครับ คุณธรรมข้อนี้ก็คือรักในการให้และการช่วยเหลือรักในการให้และการช่วยเหลือนะครับ love love giving and helping love giving and helping รักในการให้เออคือถ้าเราได้ทำบุญนักเรียนจะสังเกตดูว่าเราก็จะมีความสุขนะเนี่ย เมื่อมีความสุขเราก็อยากที่จะให้ยิ่งยิ่งขึ้นอย่างเช่น ไปทำบุญตักบาตรอย่างนี้เราก็จะรู้สึกอิ่มเอิบอิ่มใจนะครับหรือเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์นี่ก็บ่งบอกว่าเราเป็นคนมีเมตตากรุณานะครูก็พยายามที่จะ หมาจรจัดที่มาอยู่ในบ้านครูก็จะให้ให้อาหารมันกินเนี่ยก็คือเสียสละรู้สึกว่าเราจะทำให้จิตใจของเราสูงขึ้นการเลี้ยงสัตว์นี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะครับ เป็นการให้อย่างหนึ่งนะครับ ดู เรื่องต่อไปนะครับ <coughs> คิดและทำเพื่อส่วนรวมนะครับ think and do for public public คือสาธารณะส่วนรวมก็คือสาธารณะนั่นเองคิดและทำเรียนต้องตระหนักเลยว่าเราเอ๊ะเราจะทำความดีอะไรให้ส่วนรวมบ้างเราจะเสียสละให้อะไรให้ส่วนรวมบ้างเช่นเวรในห้องเนี่ยเราเสียสละไหมเออนี่เพื่อส่วนรวมไม่ใช่ว่าเพื่อนทำเราไม่ทำอันนี้เรียกว่าเห็นแก่ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ให้ดูว่าเราทำอะไรบ้างนะครับเวลาน้ำท่วมเวลามีโรคร้ายเราเสียสละได้ข่าวว่าช่วงนั้นเขาจะมาตั้ง โรงพยาบาลสนามที่หนองคูครูก็ว่าจะเป็นอาสาสมัครช่วย คนป่วยโควิดแต่เกษียณเหมือนกันก็อยากอยากก็อยากอยากสมัครนะถ้า ถ้าเขามาตั้งก็อาจจะสมัครเป็น ผู้ช่วยนะครับเกี่ยวกับการพยาบาลดูแลนะครับคนที่ ป่วยไข้ก็จะสวมชุด พี อี อะไรเนี่ยสวมป้องกันเชื้อโรคนะครับมันก็เป็นการเสียสละอย่างหนึ่ง ปฏิบัติตามคำสอนของศาสนา practice according teaching of religion นะครับ religion คือศาสนานะครับปฏิบัติคือ practice นะ practice ปฏิบัติ ยังไงวันนี้เราเราทำยังไงครับเป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนากันแรกก็คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ปาอิสปตนะมฤคทายวันให้แก่เป็นเทวคีทั้งห้านะครับ อืม เรามาดู